สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ BMW Platino Motor นครปฐมนะคะ วันนี้ค่ะแอนนาจะพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับรถ BMW เป็นรถผู้บริหารนะคะ คันใหญ่ที่สุดค่ะ นั่นก็คือ BMW X7 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ BMW X7 xDrive 40d M Sport ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะบอดี้ภายนอกเป็นสีขาวค่ะ คันนี้นะคะ ภายด้านในมีที่นั่งให้ถึง 6 ที่นั่งด้วยกันค่ะ เราไปดูฟังก์ชันออปชันกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าไตรคู่แน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะคะ และที่พิเศษไปมากกว่านั้นค่ะ คันนี้เป็นปี 2022 นะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ฉลอง 50 ปีของ BMW อีกด้วยค่ะ และที่หาไม่ได้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมนะคะกับตัวรถนะคะ เป็นมาจากโรงงานเลยนะ นั่นก็คือในส่วนของไฟนะคะ BMW Laser อีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นอกจากบอดี้ภายนอกนะคะ และรอบคันค่ะ เป็นชุดแต่ง M Sport แล้วค่ะ เขายังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรก M Sport สีน้ำเงินให้ถึงทั้ง 4 ล้ออีกด้วยค่ะ คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวแอนนาจะมาบอกรายละเอียดในส่วนของราคากันที่ท้ายคลิปนะคะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับ BMW X7 สีขาวคันนี้ค่ะ ที่บอกเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันออปชันแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็น BMW X7 นะคะ ที่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับ speed เกียร์ได้นะคะ ที่ Paddle Shift อีกด้วยค่ะ และยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แบบดิจิตอลค่ะ ในส่วนของหน้าจอ iDrive นะคะ ขนาดใหญ่ที่สามารถ touch screen แล้วก็ control ผ่านตัว iDrive ได้ด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ เขายังมาพร้อมกับในส่วนของคันเกียร์นะคะ ที่เป็นหัวเกียร์ค่ะที่ออกมาแบบพิเศษที่มองแล้วปุ๊บรู้เลยนะคะ ว่าเป็น BMW X7 ค่ะ ภายในด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของซันรูฟค่ะ ที่สามารถเปิดได้นะคะถึง 2 ตอนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สามารถเปิดได้ทั้งในส่วนของกระจกนะคะ และสามารถใช้ม่านบังแดดได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าคันนี้มีให้นั่งถึง 6 ที่นั่งหรือ 6 ซีทด้วยกันค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนกลางค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารตอนกลางนะคะ ก็ไม่แพ้กันค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของเบาะหนังแท้นะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าอีกด้วยค่ะคันนี้บอกเลยนะคะ ว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้า หรือเบาะคู่กลางก็เป็นไฟฟ้าค่ะ และสำหรับเบาะหลังนะคะ ก็สามารถพับได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะยังมีในส่วนของหน้าจอค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถดูแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะคะ หรือว่าดูทีวีดูภาพยนตร์ได้อีกด้วยค่ะ มีมาให้ 2 จอนะคะ แยกกันค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูแยกกันได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ และแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ด้านท้ายของเจ้า BMW X7 แล้วค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเอาออกได้หรือว่าวางไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่มาเซตให้ลูกค้าค่ะ มีเป็นตัวสำรองอยู่ด้านในค่ะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถดันเบาะขึ้นมาได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มค่ะ เบาะก็จะขึ้นมาให้นั่งได้นะคะ เป็นทั้งหมด 6 ที่นั่งด้วยกันค่ะ แต่ถ้าพับลงไปจะเหลือเพียงแค่ 4 เท่านั้นค่ะ และเพื่อสุนทรียภาพในการขับขี่ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับลำโพงนะคะ Bowers and Wilkins อีกด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ เขายังมาพร้อมกับ Ambient Light นะคะ รอบคันที่ทำให้คุณลูกค้าสามารถปรับเฉดสีนะคะ เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ในการขับขี่ได้ตามใจชอบอีกด้วยค่ะ และเพื่อการอำนวยความสะดวกในการขึ้นและลงรถของลูกค้านะคะ ตัวรถยังมีฟังก์ชันค่ะในการปรับระดับนะคะ สูงต่ำให้อีกด้วยค่ะสำหรับ BMW X7 xDrive 40d M Sport คันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วค่ะ และยังเป็นในส่วนของระบบ Mild Hybrid ด้วยนะคะ จึงทำให้คุณลูกค้าทั้งได้ประหยัดและก็รักโลกในเวลาเดียวกันค่ะ และคันนี้นะคะมีแค่คันเดียวเท่านั้นในเลขไมล์เพียงแค่ 4,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษ 5,450,000 บาท คันนี้คุณสามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ กับโฉมปี 2022 และรหัส G07 ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจชมคันจริงนะคะ สามารถมาชมได้ที่ BMW Platino Motor นครปฐมค่ะ หรือโทร 099-409-6262 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ